สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับสาวศรีสะเกษพลัดถิ่น in Finland อีกคือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้สาวปุ๋ยสิพามากินตำบักถั่วปีเด้อจ้ะพี่น้อง หรือว่าบักถั่วแหล่บ้านเฮาเนาะ มีสตอนำเด้อจ้ะ สตอเม็ดใหญ่ๆเนาะ บ่เคยลืมหมากกระถิน ถึงกินสตอฝักใหญ่นะจ๊ะเนาะบ่เคยลืมหมากกระถินบ้านเฮาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พันสิว่าร้องเพลงใส่ผ้าขาวนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีไข่ตุ๋นนำเด้อจ้ะพี่น้อง ไข่ตุ๋นนะคะ ไข่ตุ๋นสาวปุ๋ยเนาะ แล้วก็มีขนมจีนนะคะ มีข้าวปุ้นเนาะ แล้วก็หอมแดงนะจ๊ะ หอมแดงสลัดนะจ๊ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆนะจ๊ะเนาะ สิบ่ค่อยเห็นปานใดเดี๋ยวยับไปอีกจักหน่อย ยับจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ บ่รอช้าแล้วเด้อข่อย กินน้ำรองคอก่อนนะจ๊ะเนาะ จวด ซดเบิ่งน้ำมันก่อน ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะพี่น้อง บอกซื่อๆกับเมื่อยจักว่าข่อยเป็นจั่งใด เป็นสิเมื่อยๆนะจ๊ะ อาการบ่ปกติ ตุ๋ยคำใหญ่ๆนะจ๊ะเนาะ ไข่ตุ๋นข่อยพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดกินเองนะจ๊ะอยู่เมืองนอกบ่มีปากซอยคือบ้านเฮาเนาะ ข่อยคือเป็นสั่นๆพี่น้องข่อยหิวบ่ เดี๋ยวมันสั่น ย้อนบ่ได้ถอนบ่พี่น้อง ขาดน้ำองุ่นนะจ๊ะ กินบ่สุภาพขออภัยเด้อพี่น้อง อู้ แซ่บอีหลี บ่ได้เฮ็ดคลิปกินโดนแล้วเนาะจ้ะเนาะ หลายเดือนแล้ว ไม่ได้ทำคลิปกินเลย ร้องแต่เพลงนะจ๊ะ ต่อไปนี้ก็สิมีหลายอย่างเลยจ้ะในบ้านสาวปุ๋ยเนาะ ไลฟ์สไตล์ร้องเพลงแหน่ กินแหน่ เว้าแหน่นะจ๊ะ ตามแล้วแต่เวลาและโอกาสนะจ๊ะเนาะ แซ่บบ่ปากบ่ติง มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้ะ เม็ดใหญ่แฮงอีหลีพี่น้อง โพดโพบักโมบักพร้าวปานได้ขึ้นสวรรค์นะจ๊ะ ขาดบ่ได้กับปลาร้านี่ล่ะพี่น้อง กินซุมื้อก็ได้เด้อจ้ะ แซ่บแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ไมค์ข่อยโตอันนั้นมันเสียพี่น้อง ข่อยนำหาบ่พ้อ ที่มันเป็นคือฟองน้ำนี่แหม จักหล่นเสียหม่องใด ที่มันจะกั้นลมนะจ๊ะ แซ่บคัก สะตอก็มีแต่เม็ดใหญ่ๆ กินแล้วก็ไปเว้ากับผัวนะจ๊ะ เดี๋ยวกินเสร็จสิไปแกล้งพ่อใหญ่ ไปเว้าไกลๆ ลาวเนาะ บัดจะว่าไปกินอะไรเน่าๆ มา เขาสิว่านะจ๊ะเนาะ <laughs> เธอไปกินหยังมาคือเน่าเลยสิว่า ทั้งมือทั้งช้อนนะจ๊ะ คำใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีเพลงให้ฟังเลยจ้ะ พามากินตำบักถั่วนะจ๊ะเนาะ บักถั่วแหล่ บักถั่วแหล่ แซ่บอีหลีอีหลอพี่น้อง ตำเองอยากกินรสใดก็ใส่ลงไปนะจ๊ะ ไข่ก็เกือบหมด <laughs> เริ่มอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มตึงๆแล้วนะ กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวนะจ๊ะ กินหลายคนก็สิแซ่บเนาะ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สาวปุ๋ยก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ พบพ้อกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวศรีสะเกษพลัดถิ่น in Finland เด้อจ้ะพี่น้องฮักสาวปุ๋ยน้อยๆขอให้ฮักนานๆเด้อจ้ะขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพด้วยจ้ะเด้อ ไปไสมาไสก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะจ๊ะเนาะอย่าให้มีมาเบียดเบียนพี่น้อง FC ของสาวศรีสะเกษเด้อจ้ะพบพ้อกันใหม่มื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ